ตรงนี้ก็ได้ตรงหินเนี่ย
พี่โอฝากมา
เขาจะถ่ายลง
เอาถ่าย
เปล่าเปล่าเปล่าถ่ายไปสักเบียนกันนะ
ขอโทษเลย
ขอบคุณค่ะ
คนแล้วกระเด็นเลยอ่ะ หล่อเชียว
ทำไมพูดเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
เออพี่เขาเป็นแบบเนี้ย
เออ
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันน้องตอนอยู่ที่นู่นเนาะ
มาแล้ว
อ๋อหนูต้องรีบกลับ
โดนบังคับเลย
ขอหมุน
ต้องรีบกลับ
เอาเดี๋ยวก่อน เผื่อมาให้มันติดไอ้นี่ทั้งคู่ดิ
พี่ไก่เหยียบหน้าอ้อน
พี่เก๋อยู่ขอนแก่น
เออบ้านเขาอยู่นี่ แล้วไบร์ทมีคนดูแลเหรอ พี่ของสีหนุ่มเหรอ แล้วไบร์ทมีคนดูแลเหรอ พี่ของสีหนุ่มใช่ป่ะ
นี่ไง เออที่มากับพี่